ห้า สิทธิพิเศษเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุสรุปล่าสุดณเดือนธันวาคม สองห้าหกหก หนึ่ง เงินช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากไม่เกินครั้งละ สามพัน บาทได้สูงสุดคนละไม่เกิน สาม ครั้งต่อปี ก็ผู้สูงอายุที่ประสบภาวะยากลำบากก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือนี้นะครับโดยผู้สูงอายุสามารถแจ้งเรื่องขอรับความช่วยเหลือเองก็ได้ หรือว่าบุคคลอื่นหรือหน่วยงานอื่นที่พบเห็นผู้สูงอายุที่ประสบภาวะยากลำบากจะเป็นผู้แจ้งเรื่องให้ก็ได้นะครับโดยนำบัตรประชาชนของผู้แจ้งเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สูงอายุแจ้งเองหรือบุคคลอื่นเป็นผู้แจ้งเรื่องให้นะครับก็ไปติดต่อแจ้งได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัด รวมถึงหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ไปแจ้งได้นะ เทศบาลอบต.หรือว่าที่ว่าการอำเภอนะครับพบเห็นผู้สูงอายุที่ประสบภาวะยากลำบากในพื้นที่ไหนก็ไปแจ้งเบื้องต้นในพื้นที่นั้นได้นะครับและทางเจ้าที่ก็จะรับเรื่องและลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับถ้าหากว่าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับซึ่งอาจจะเป็นเงินช่วยเหลือครั้งละไม่เกิน สามพัน บาทหรือจะเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นของใช้จำเป็นนะครับเป็นอาหารเป็นค่าเดินทางหรือว่าค่ารักษาพยาบาลในวงเงินครั้งละไม่เกิน สามพัน บาทและได้สูงสุดต่อคนก็คือปีละสามครั้ง นะครับ สองนะครับเป็นเงินช่วยเหลือการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัยก็คือผู้สูงอายุอาศัยอยู่บ้านที่ชำรุดทรุดโทรมก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสองกรณีก็คือกรณีถ้าซ่อมแซมบ้านโดยไม่จำเป็นต้องปรับปรุงโครงสร้างรวมทั้งค่าบริหารจัดการและค่าตอบแทนในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท โดยถัวเฉลี่ยทุกรายการ และในกรณีที่สองก็คือกรณีซ่อมแซมบ้านโดยจำเป็นต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเช่นการย้ายห้องน้ำหรือว่าย้ายห้องนอนใหม่ทำหลังคาใหม่หรือเพิ่มพื้นที่ใช้สอยที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุรวมทั้งค่าบริหารจัดการและค่าตอบแทนในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านนี้นะครับก็คือมีฐานะยากจนรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐหรือได้รับแล้วแต่ยังไม่เพียงพอที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสมหรือไม่ปลอดภัยต่อการดำรงชีวิต และในกรณีที่บ้านที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุที่มีความชำรุดทรุดโทรมนั้นไม่ได้อยู่บนพื้นที่ของผู้สูงอายุหรือว่าทายาทคืออาศัยที่คนอื่นอยู่ ต้องอาศัยอยู่จริงไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและได้รับความยินยอมจากเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือว่าเจ้าของที่ดินเจ้าของบ้านให้ปรับสภาพแวดล้อมนะครับก็มีสิทธิ์ได้ทั้งสองกรณีก็คือถ้าเป็นบ้านตัวเองเป็นที่ตัวเองชำรุดทรุดโทรมฐานะยากจนก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือนี้ถ้าอาศัยอยู่บ้านของคนอื่นหรือว่าอยู่บนที่ของคนอื่นก็มีสิทธิ์ได้รับเช่นเดียวกันแต่ว่าต้องให้เจ้าของที่เขายินยอมด้วยนะครับซึ่งผู้ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือนี้หรือว่าผู้ที่พบเห็นอยากจะช่วยเหลือก็แจ้งข้อมูลได้ณเทศบาลอบต.ที่ว่าการอำเภอสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดหรือว่าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับสะดวกที่ไหนก็แจ้งได้ที่นั่นนะครับแจ้งได้เองรวมถึงผู้ที่พบเห็นและเห็นใจก็เป็นผู้แจ้งเรื่องให้ก็ได้เช่นเดียวกันและทางเจ้าที่ก็จะลงพื้นที่มาตรวจสอบ สาม เงินให้กู้ยืมเพื่อเป็นทุนสำหรับการประกอบอาชีพได้วงเงินรายละไม่เกิน สามหมื่น บาทและถ้ารวมกลุ่มกันไม่น้อยกว่า ห้า คนได้วงเงินถึง หนึ่งแสน บาทมีเวลาผ่อนชำระคืนภายใน สาม ปีไม่เสียดอกเบี้ยนะครับซึ่งต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีความสามารถในการประกอบอาชีพนะครับแล้วก็มีสถานที่ในการประกอบอาชีพที่ชัดเจนนะครับก็สามารถไปยื่นเรื่องขอกู้เงินได้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับที่เทศบาลอบต.เบื้องต้นหรือว่าที่ว่าการอำเภอหรือว่าไปติดต่อโดยตรงที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดหรือว่าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้นะครับสะดวกที่ไหนก็ไปยื่นกู้ที่นั่นนะครับและทางเจ้าที่ก็จะลงพื้นที่มาตรวจสอบนะครับถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินกู้นะครับมีเวลาผ่อนคืนถึงสามปีไม่เสียดอกเบี้ยครับ ข้อสี่นะครับอันนี้เป็นเงินช่วยเหลือสนับสนุนค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทนี้นะครับก็คือเป็นผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนะครับมีฐานะยากจนซึ่งลูกหลานหรือว่าบุคคลใกล้ชิดที่เป็นผู้จัดการงานศพเนี่ยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทนี้นะครับจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทนี้นะครับขอเพียงเป็นผู้สูงอายุยากจนนะครับซึ่งก็จะมีทางผู้นำชุมชนเป็นผู้รับรองว่าผู้สูงอายุที่เสียชีวิตนี้เป็นผู้ที่มีฐานะยากจนจริงนะครับลูกหลานผู้จัดการศพก็จะได้รับเงินสนับสนุน สามพัน บาทนะครับซึ่ง รวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในความดูแลของศูนย์จัดการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุอยู่ในสถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครองหรือสถานใดๆของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกันซึ่งมีการจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดหรือโบสถ์ก็มีสิทธิ์ได้รับเงิน สามพัน บาทนี้เช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่เป็นผู้จัดการศพให้กับผู้สูงอายุยากจนที่เสียชีวิตนะครับซึ่งก็ไปติดต่อขอรับเงินได้ที่เทศบาลอบต.หรือว่าที่ว่าการอำเภอในพื้นที่ที่มีผู้สูงอายุยากจนเสียชีวิตและมีการจัดการศพตามประเพณี และเงินก็จะจ่ายโอนให้กับผู้ที่ไปยื่นเรื่องหากว่ามีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว นะครับข้อห้านะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้หกร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้เจ็ดร้อยบาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้แปดร้อยบาทอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่คือห้าสิทธิพิเศษเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุคนไทยทั่วประเทศนะครับซึ่งจริงๆแล้วนอกจากเงินช่วยเหลือเนี่ยสิทธิสวัสดิการอื่นๆที่ภาครัฐจัดให้กับผู้สูงอายุไทยเนี่ยก็มีเยอะแยะหลากหลายมาตรการนะครับซึ่งเบื้องต้นก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เทศบาลอบต.หรือว่าที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตในกรุงเทพนะครับอยู่ในพื้นที่ไหนก็ไปติดต่อสอบถามได้ในพื้นที่นั้นครับ